สำหรับสายปั้นช่อง YouTube นะคะที่อยากได้ 1,000 ติดตาม 4,000 ชั่วโมงเร็วๆเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากนะคะในการที่จะปั้นช่อง YouTube แต่หลายๆคนเนี่ยมักจะหลงทิศหลงทางนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยปั้นเป็นปี 2 ปีก็ยังไม่ครบชั่วโมงสักทีนะคะไม่ผ่านเงื่อนไขสักทีนะซึ่งจริงๆอ่ะเงื่อนไขของ YouTube อ่ะง่ายกว่า Facebook เยอะเลยนะคะเพราะว่า Facebook เนี่ยใช้ 10,000 ติดตามนะ แล้วก็ยอด engagement เข้าถึงเนี่ย 150,000 engagement เลยนะแต่ว่า YouTube เนี่ย นะคะมันแยกให้ถ้าเกิดว่าใครได้ยอดวิว 10 ล้าน Shorts ก่อนนะคะหรือ 4,000 ชั่วโมงก่อนเนี่ยใน คนติดตามเนี่ย 1,000 ติดตามเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครเข้าร่วมเป็น partner เปิดสร้างรายได้กับ YouTube ได้นะคะ ซึ่งเคล็ดลับที่พี่แนนจะมาบอกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปั้นช่อง YouTube แรกๆนะคะให้เราลง Shorts ไปเลยนะคะอัด Shorts ไปเลยเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะภายใน 1 เดือนนะคะ แน่นอนว่าจะต้องได้ยอด follower เนี่ย 1,000 ติดตามมาได้อย่างง่ายๆเลยนะคะแต่ว่า Shorts ของเราต้องมีคุณภาพด้วยนะคะไม่ใช่ลงเนื้อหาแบบสเปะสปะนะมันต้องมีคอนเทนต์นะคะให้คนเสพด้วยนะซึ่งการลง Shorts เนี่ยมันจะช่วยดัน feed นะคะได้ดีมากเลยแล้วคนจะกดติดตามเร็วมากส่วนชั่วโมงนะคะหรือยอดวิวถ้าเกิดว่าเราจะอิงจากยอดวิว Shorts 10 ล้าน Shorts เนี่ยแอดมินบอกเลยว่าค่อนข้างทำยากแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำเป็นช่องต่างประเทศนะคะแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจเนี่ยนะยกตัวอย่างเช่น คลิปที่เป็นเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะคะที่มีคนกลิ้งหินมานะคะหรือจะทำร้ายพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะยอดวิว 43 ล้านวิวนะแต่ว่าเป็น ช่องต่างประเทศนะคะก็คือเป็นช่องภาษาอังกฤษล้วนๆอันเนี้ยก็จะได้ผ่านเงื่อนไขเร็วนะคะแต่ถ้าเกิดว่า เราผ่านเงื่อนไขด้วย Shorts เนี่ยรายได้ที่เราได้เนี่ยจะน้อยมากนะคะจะสู้คลิปยาวไม่ได้ดังนั้นเนี่ยแอดมินแนะนำให้ลงคลิปยาวอย่างแอดมินทำช่องYouTube ทิ้งๆไว้เนี่ยนะคะได้ยอด follower เนี่ย 10,000 กว่า follower เนี่ยภายในระยะเวลา ไม่กี่เดือนนะคะหรือ 1 เดือนก็มี แต่ชั่วโมงเนี่ยนะก็คือแอดมินก็จะลงคลิปยาวนะคะซึ่งเป็นเพลง AI ลงทิ้งๆไว้อะค่ะเดี๋ยวยอดวิวมันก็มาเองนะพอยอดวิวมาเราก็เปิดสร้างรายได้ได้เลยดังนั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครที่จะปั้นช่อง YouTube นะคะ 1 อย่าลงอะไรที่มันสเปะสปะ นะคะลงให้มันเป็นคอนเทนต์ให้คนรู้ว่าเนี่ยมาช่องเนี้ยเราจะได้เสพอะไรเราจะได้ดูอะไรทำเรื่องผีก็ เล่าเรื่องผีก็เล่าไปเรื่องผีอย่างเดียวนะคะไม่ใช่ลงอันนั้นทีลงอันนี้ทีลงชีวิตครอบครัวที นะคะไปกินอาหารก็ลงที คือ คอนเทนต์มันไม่น่าสนใจอ่ะมันก็จะไม่มีคนดูนะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากปั้นช่อง YouTube ให้ประสบความสำเร็จคือ 1. ลง Shorts ให้เยอะๆ 2. ลงคลิปยาวที่มีคุณภาพที่คนดูจนจบนะ แค่ 2 อย่างเนี้ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้กับ YouTube ได้แล้ว